สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการเที่ยวอยู่ได้นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สนามบินสุวรรณภูมิ ซึ่งเราจะต้องเดินทางไปที่ประเทศ Singapore นะครับ พร้อมกับผู้โชคดีที่งาน Chang Sensory Trails นะครับ ตอนนี้ใกล้ boarding แล้วนะครับ แต่ว่าปราโมทปาทานยังไม่โผล่มาเลยนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมรู้สึกร้อนๆหนาวๆไปหมดแล้วนะฮะ เอาเจมส์
พี่สวัสดีครับอ่ะงง
ไปไหน
ไป Singapore
เอาไปด้วย
ไปไปด้วย
และเห็นลูกพี่ลูกพี่กูป่ะลูกพี่อ่ะ
โอ๊ตเหรอ
อืม
โอ๊ตโทรมาหาเมื่อคืนเฮ้ยมึงไปกับพี่เต้กับกูหน่อยดิเดี๋ยวกูตามไป
เฮ้ยมีงี้ด้วยเหรอ
หมายความว่าหมายความว่ามึงอ่ะไปอยู่กับเพื่อนพี่กูก่อนมันรับปากกับพี่ไว้ไม่ใช่เหรอว่ามันจะพาพี่ไปเที่ยวพาพี่ไปกินพาพี่ไปงาน
ใช่
Chang Sensory Trails
ใช่เพราะกูพลาดมาหลายครั้งไง
คือลอนดอนน่ะพี่แม่งก็ไม่ไปไง
โอ้โห โอ้โห
ซันฟาเนี่ยพี่แม่งก็ไม่มีตั๋วไง
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว <laughs>
แต่ Singapore เนี่ยเดี๋ยวพี่ได้ไปแน่นอน
ผมได้ไปไม่แน่มันอาจจะเซอร์ไพรส์เราก็ได้นะอาจจะไม่ไปเลยอะไรเงี้ย
อ้าวเยี่ยงไม่ไปเลยได้ดิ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 ยังไง
<laughs> อยากให้โอ๊ตไปครับอยากให้ไปสนุกด้วยกันไปเดินทางเบิร์ดฟอง
ไปเราอะไปเราอะเราไปด้วย
<laughs> ไปด้วยไปด้วยกัน
เออ ว้าวพี่เป๊กครับ
ครับผม
นี่เราอยู่ที่ไหนครับ
นี่ก็เป็นสถานที่แรกนะครับที่ในทริปนี้ที่พวกเราพามากัน
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
Singapore Flyer
Singapore Flyer จากข้อมูลที่ได้มาเมื่อกี้คุยกับพี่เป๊กพี่เป๊กบอกว่ามันคือแลนด์มาร์คของ
Flyer
Singapore
ใช่
แล้วก็จะทำให้เห็นทุกมุมมองของ
ใครต้อง
Singapore เลย
สามร้อยหกสิบองศา
ผมเคยไปลอนดอนมาแล้ว
อ่า
ผมเห็นของที่ลอนดอนก็ใหญ่แล้ว
อืม
อันนี้ยังคือใหญ่กว่า
โอ้ยถ้าคุณเห็นของผมว่าใหญ่กว่านี้อีก
จริงเหรอ
<laughs> ใช่ครับผม
ขอดูหน่อยแล้วเราจะต้องขึ้นไปไหมครับ
ทำไมอ่ะทำไมสีหน้าคนดูเป็นกังวล
ถ้าพี่ให้ผมขึ้นผมจะได้ FaceTime หาลูกผมก่อนว่าเออถ้ามีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็เดี๋ยวค่อยคุยกันเออ
คุยกัน ถ้าป๊าป๊าเป็นอะไรไปป๊าป๊ารักรักหนูเนอะลูก
ป๊าป๊าได้เขียนพินัยกรรมไว้แล้ว
อืม
ว่าสมบัติทั้งหมดที่ป๊าป๊ามี
ครับผม
ให้แม่บ้านหมดแล้วนะครับ
<laughs> พวกเราจะได้ขึ้นไปข้างบนนู้นครับพร้อมกับผู้ที่ได้รับคัดเลือกที่มากับพวกเรา
เราผู้ที่รับคัดเลือกที่มากับพวกเราอ่ะเขาอยู่ไหน
ไม่รู้ว่ามาหรือยังอาจจะอยู่ข้างในก็ได้นะ
ไปลองดูกันนะว่าข้างในมันเป็นยังไงพี่ไปก่อนพี่ไปเลยเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ไปพวกเรากลับกลับเฮียกลัวความสูงไม่เอาพี่เป๊กนัดผู้โชคดีครับที่ร่วมสนุกผ่านทางแฟนเพจของ Facebook รายการเที่ยวอยู่ได้วันนี้มากี่คนนะพี่
มากันทั้งหมดหกคน
หกคนหกชีวิตและหน้าตาเขาเป็นไงพี่จำได้เปล่า
ไอ้จำมาจำไม่ได้แต่ว่าไอ้คนกลุ่มนี้มันยืนกันแปลกๆเหมือนกันนะ
เฮ้ย If you happy and you know you clap your hand แน่คนไทยชัวร์สวัสดีครับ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 
คนไทย สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ครับโฉมหน้าครับผู้ที่ได้รับคัดเลือกมา Singapore กับพวกเราเอาจับจองที่นั่ง
ครับ
ของท่านครับ ครับตอนนี้ครับพวกเราก็อยู่บนแคปซูลนะครับบน Singapore Flyer
วิวดีไหมครับทุกคน
ดีค่ะ
ดีทำไมพวกมึงไม่มองทุกคนเลยล่ะ มองพื้นกันหมดเลย
Singapore ครบสามร้อยหกสิบองศา
มันสวยค่ะ
ต้องคู่แฟนนี้ดีกว่าคุณเคยขึ้นมาใช้ชีวิตคู่สูงขนาดนี้ไหมครับ
ไม่เคยครับแล้วก็ไม่คิดว่าจะทำอีกด้วยครับ
ทำอะไร
นั่งที่เนี่ย
อ๋อ
อ๋อนึกว่าออกจากแคปซูลนี้ไปเสร็จปุ๊บก็มีน้องสกายขึ้นมา
ตอนนี้เราอยู่ที่
งานช้าง Sensory Trails ที่ Singapore ซึ่งเป็นงานที่ผมบอกเลยว่าผมไปลอนดอนมาผมเห็นจากที่ซานฟรานมาที่นี่ใหญ่ที่สุดด้านในนี่เขาบอกว่ามีร้านอาหารไทยนะที่ขึ้นชื่อมากๆของ
ในที่สุด
Singapore มากันสิบสี่ร้านมีเมนูอะไรอยากกินไหมครับวันนี้
เอาให้จุใจ
แกงกะหรี่
เรื่องแกงกะหรี่ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพี่สองคนดีกว่า
ครับ
นะ
แกงพี่ไม่เอาแต่กะหรี่พี่เอา เอาทุกคนพร้อมไหมฮะ
พร้อมค่ะ
เอาพี่ไปเลยผมไปทางนี้
ลุยเฮ้ยไปด้วยกัน
เอา
ไปด้วยกัน
สุดยอดเลยไหมพี่เป๊กครับ
เข้ามาปุ๊บก็รู้สึกคึกคักขึ้นมาทันที
เดี๋ยวผมพาทัวร์ดีกว่าครับเพราะว่าผมเคยมีประสบการณ์ไปที่ลอนดอนมาแต่บอกก่อนว่าที่นี่มันเจ๋งกว่าด้วยเพราะว่าคนเอเชียอาหารไทยมาเดี๋ยวตามมารุ่นพี่อย่างผมจะพาไปคึกคักมาก
สาวเยอะมาก
อาหารไทยเพียบ นี่แค่แค่ชื่อก็เท่แล้วหมูปิ้งหมูปิ้ง
โมเพง
ขอชิมสักไม้ได้ไหม
ตลกแดกกับมึงอ่ะ
ตลกแดก แน่นมากเลยพี่
แน่นมากคือหมูเหรอครับ
ไม้เนี่ย
ร้านนี้คือแกงฮังเลหมู
อันนี้เป็น
ขาหมูเยอรมัน
ขาหมูเยอรมันในแบบยำ
รสชาติแบบคนไทยกินแบบอย่างนี้เลย
ขนลุกเลยอืมไม่รู้จะบอกยังไงอร่อยมาก
ไก่ทอดหาดใหญ่ก็มานะครับ
แล้วเขาทำเป็นเบอร์เกอร์ด้วยนะเป็น black burger ด้วยพี่โอ้โหนี่คนเยอะขนาดนี้นะครับไม่รู้ว่าขายดีหรือว่าทำช้านะฮะ
ขายดีขายดีขายดี
ขายดี เฮ้ยแม่งมิกได้ด้วยว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
เฮ้ยหน้าตาดีหน้าตาดี
อ่าหมายถึงอาหารเหรอ
คนขายนี่แหละ ผมเลยบอกเลยว่าอยากย้ายสำมะโนครัวไปอยู่ Singapore มากเลยอะ
คือพาที่บ้านมาด้วยเงี้ยเหรอ
มาคนเดียวครับ เพราะว่ามันไม่เหมาะกับการที่จะ
หอบหิ้ว
หอบคนอื่นมาด้วย
ครับผม
เราจะมาเปิดประสบการณ์ที่นี่ แล้วก็ทำเอาประสบการณ์นี้กลับมาเล่าที่ที่ครอบครัวให้เขารับรู้ว่าเออมันมันขนาดไหน
ครับผมอย่าตัดออกนะครับอย่าตัดออกนะฮะ
นะ ขอครับขอ
เราอยู่ที่นี่เหรอ
ที่นี่แหละที่เขาเรียกว่า Garden by the Bay ผมชอบถ่ายรูปไงนัดไว้ที่นี่
ต้อง อ๋อ
แล้วก็อีกอย่างติดริมแม่น้ำด้วย คนมาเรือคนมาช้ามันต้องมาเจอตรงนี้
อืม
เอ้ย โอ้โห
เฮ้ย
มาแล้วครับ
เฮ้ยเป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
มาแล้วครับ
เหนื่อยเพราะว่านี่เรือหางยาวจอดอยู่ตรงริมน้ำตรงนี้
มาเรื่องหางยาวเลยเหรอ
แม่งขึ้นมาจากปากคลองไอ้เหี้ยนี่ดูสภาพเป็นไงกระโปรงกระเป๋านี่คือพร้อม
ชุดมาเรือ
พ่อเป็นใต้กงแม่ใต้ถุน
แม่
แต่ว่าที่นี่เมื่อกี้เดินผ่านมานี่มีดอกไม้จากเมืองไทยด้วยนะ
ดอกอะไร
ลาเวนเดอร์มาจากภาคอีสาน
อ๋อถ้าเป็นมาจากเหนือ
ครับผม ลาเวนเจ้า
มาจากใต้อะ
ปีเบ้าลาเวนเดอร์ปีเบ้า ถ้าเดินปุ๊บดอกไม้ชนหน้านี่จะฮามากเลยฮาเลยเจมฮาเลยช็อตนี้ฮาเลย บ้างนั่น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 แน่เดินรายการวาไรตี้
เป็นไงล่ะ นี่คือการรวมพลกันครั้งแรกของเรา สาม คนเต็ม สาม สูบ เป็นการระเบิดฟอร์มที่หวานแหววแก้วมังกรมากๆเรา
เอาเปิดตัวในสวนดอกไม้ทำให้คิดถึงปูไปยา สวนดอกไม้ลูกเบิร์ด
สวนดอกไม้แล้วก็คนที่เข้าไปอยู่ในสวนดอกไม้ข้างในเนี่ย
อ่า
ทุกคนแม่งชอบถ่ายรูปเหมือนน้องเจ้านายอ่ะที่ต้องเอาตัวเองเข้าไปในดอกไม้อ่ะเว้ยเหี้ยเจ้าที่เต็มไปหมดเลย
อ่ะนี่คือเราเสร็จตรงนี้แล้วต่อไปก็คือจะไปงานละ
เมื่อวาน
เมื่อวานว่าระเบิดฟอร์มเหรอ
เอ้ยโห บอกเลยเมื่อวานงาน Chang Sensory Trails ที่ Singapore ไม่ว่าจะเป็นคน
อ่า
ร้านค้าดนตรี
สองวันติดเลยเหรอ
มีสองวัน
แล้วก็วันนี้มี Chef's Table ด้วยใช่ไหม
เฮ้ยวันนี้เราได้กินเชฟด้วยป่ะ
เฮ้ยแน่นอนแน่นอน
ได้จะเจอเชฟโบกับเชฟดีแลนด์ป่ะ
ถูกถูก
คิดถึงเหรอคิดถึง
คิดถึงมากเลย
คิดถึงใครระหว่างคุณดิแลนกับคุณโบ
คิดถึงพี่ดีแลนด์
เฮ้ย
ผู้ชายสายเหลืองเจอที่งานครับผม อยู่หน้างานแล้ว
ซึ่งต้องบอกทุกคนก่อนครับว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยจัดที่นี่เป็นที่แรก
อ่าฮะ เป็นจุดเริ่มต้น
แล้วก็แบบ popular มากก็ทำให้เกิดปีนี้ปีต่อเนื่องครับแล้วก็เลยขยายไปที่ลอนดอนขยายไปที่ซันฟาแล้วเมื่อวานนะผมบอกคุณโอ๊ตก่อนว่าแทบจะไม่มีที่ยืนเลย
อ่า อ่าฮะ ทำไมครับ
คนแน่นมาก
ไม่มีอะไรฮาเลยเหรอ
เมื่อวานนะแทบจะไม่มีที่ยืนเลยครับทำไมครับ
ทำไมครับ
มันไม่มีเก้าอี้ครับผม
อ๋อ จางชิบหายเลย
จะแม่งเงียบเลยอ่ะไอ้สัตว์เขินมากเลยกูอ่ะ เฮ้ยแต่ดนตรีที่นี่โอเคนะแต่ว่าคนที่นี่เขาเขาเขาก็เปิดนะออกเปิดเพลงเปิดใจด้วย
เปิดเพลงเหรอ ครับผมเมื่อกี้เปิดฮาเลยเมื่อกี้เจมเนี่ยของดีๆเมื่อกี้
แล้วสาวๆที่นี่นะ
เดี๋ยวไหนนี่เปิดนะ
เปิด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 เอวเนี่ยเอ
เปิดเพลงเหรอ เปิดเปิดนมดิเปิดนมนะ
อเปิดโอ้เปิดนมไม่กล้า
ไปก็ไปสุดซอยดิ
ผู้หญิงที่นี่ก็เปิดด้วย
แล้วเปิดเพลงเหรอ
เปิด
เราเข้ามาภายในงานนะครับช้าง Sensory Trail ครับที่จัดขึ้นที่
โพมอนทรี
โพมอนทรีซึ่งตอนนี้หิวมากแล้วเดี๋ยวไปหาอะไรกินดีกว่า
ไปไปไป ร้านนี้ร้านนี้ขายนี่แหละ Crying Tiger
เสือกำลังร้องไห้
แต่กูกำลังหิวเลยนะตอนนี้
Australian beef Maxman.
The best one in here.
Can we have one Flying Tiger?
เฮ้ย
เอาเกลียวนี่เอาเกลียว
อือหือ
โอ้ยเฮียอร่อยสัตว์
อะไรวะ
โอ้ยเล่นเกมมาเถอะ
มันได้ยินเพลงนี้ไม่ได้ไง
โอ้โห
ก็รู้
เพลงชาติใช่ป่ะ
ก็เนี่ยล่าสุดอะแกมมี่บอกให้ปรับลุคเปลี่ยนจากลุคเป็นรับ
มาเล่นเกมมาดีกว่า
เอาคนคุณต้องเป็นคนนำนะวันนี้
มาที่นี่นะครับ นี่ผมนำมาไปเล่นที่ลอนดอนมาแล้ว Mission in the Bottle
ครับผม
ให้เขาได้ได้เสี่ยงเซียมซีครับว่าเขาจะได้เกมอะไรกันจะมีรูปรส
กลิ่น
กินเสียง
กลิ่น
เสียงสัมผัส
ครับ
สัมผัส
จะเล่นสามอย่างพอเอาละผมได้แล้วเป็นคน Singapore
โอเค
local เลยครับนี่นี่นี่
อ่ะ
มีให้สองเมนูเมนูสองเมนูนี้
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ
รส
รสชาติ
which one which one Who spicy
I think this looks spicy,
อ่าฮะ
but I think this will be spicier.
อ่า Are you hungry? Which one is more spicy? It's true!
เย้
It's correct!
อ่ะ mission ต่อไป
ได้มาแล้วครับสี่คนชายสองหญิงสองทำเฮียเลย
Let's do it. Come on.
เข้ามาเข้ามาแม่
เอาอันแรกเอาอันแรกโอเค
ได้มาแล้วครับนั่นคือ mission เสียง
เสียงหรือว่า sound กติกาเราจะให้ผู้โชคดีของเราที่เป็นชาวต่างชาติทั้งสี่คนพูดภาษาไทยตามเรา หอยยายมี กัดยายมอย
ไม่ใช่
หอยยายมีไปกัดหมียายมอย
หอยเยมีเบกามีเยมอย
อันนี้ชัดเลย ชัดเลยชัดเลย
หอยเยมีไปกันยิ่งเยี่ยมมอย
เฮ้ย เป็นไง รายการกูลงทุนป่ะกูจ้างขึ้นบินบินโชว์
หอยเอมีกับมีเอมอย
หอยยามีกะมีเอมอย
เออ
เฮ้ยได้หมดเลยอ่ะ
เฮ้ยได้หมดเลยผ่านครับผม
Hello guys สวัสดีครับ I give you one mission in the bottle.
อ่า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  just like this. โอเค เออได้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 
ได้แล้วได้แล้ว
และ mission ของเราในนี้นะครับนั่นคือ
รูปครับ
รูป
mission นี้ครับด้านหลังนี้ครับจะมีเมนูหนึ่งครับของประเทศไทยที่แบบ
อ่ะ
popular มาก ปัตไต
ได้
เซเกน ปัตไต
ผัดไทยผัดไทย
ปัตไต ผัดไทย
ปัตไตปัตไตอร่อยมากๆผัดไทยเป็นคำตอบที่
ถูกต้อง ได้กลับบ้านแล้วเว้ยเออจัดการเลยเฮียเออ
ว้าว
และนะครับก็เป็นกิจกรรมทั้งหมดที่เรามาร่วมสนุกกันในวันนี้ครับที่ Singapore ครับผมกับงานช้าง
ใช่
Sensory Trail
ก็เป็นการเปิดประสบการณ์นะครับให้กับพวกเราด้วยรวมถึงเราได้รู้นะครับว่าอาหารไทยเนี่ยมันทำให้คนที่
ครับ
Singapore มีความสุขขนาดไหน
ใช่
แล้วก็ผมก็ดีใจด้วยนะครับที่ทริปนี้
ได้มาสักที
ได้มาสักทีนะครับหลังจากนี้เราคงระเบิดฟอร์มกันแบบเต็มที่
ถูกต้อง
นะฮะ
และไม่ได้ที่แค่ Singapore เท่านั้นครับทุกที่ที่เราไปไม่ว่าจะเป็นซานฟรานลอนดอนหรือว่า Singapore ครับทุกที่คนให้การตอบรับอาหารไทยดีมากแล้วก็
อืม
ใช่
เบียร์ไทยอย่างดีขอบคุณทุกคนที่ติดตามกับงานช้าง
ครับ
Sensory Trail นะครับจะมีที่ไหนอีกหรือว่าจะมีกิจกรรมอะไรดีๆเกี่ยวกับช้างอีกรอดูครับรอติดตามครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันอย่างแน่นอนงั้นวันนี้เราสามคนไปแล้วครับผมเจอกันสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
ที่รักจุจู
Thank you, thank you, thank you very much.